อ่าเด็กๆภูเซาอยู่ทางไหน ไปทางนั้นแหละ อ่าโอเคเด็กๆชูนิ้วขึ้นมา สองข้าง อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นาฬิกาบอกว่าได้เวลา กี่โมงแล้วเด็กๆจ๋า กี่โมงแล้วเด็กๆจ๋า ได้เวลากิจกรรมอะไร ได้เวลากิจกรรมอะไร ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นมาอ่านตามครูกันนะคะ กิจกรรม เสริม ประสบการณ์ กิจกรรม เสริม ประสบการณ์ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยครอบครัวของฉัน เมื่อวานเราเรียนรู้เรื่องครอบครัวเรามีใครอยู่บ้าง
อยู่ในอยู่บ้าน
วัน วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของคนในครอบครัว เด็กๆรู้ไหมคะว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้าง คุณพ่อของเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะที่บ้านเนี่ย
ซักผ้า
ซักผ้า ว้าว ซักผ้า ทำอะไรอีกคะ
ถูบ้าน
ถูบ้าน ว้าว มีอะไรอีกคะ แล้วคุณแม่ของเด็กๆล่ะคะทำอะไรบ้างคะที่บ้าน
กวาดบ้าน
อืม แล้วเด็กๆล่ะทำอะไรบ้างคะที่บ้านเนี่ย อยู่บ้านทำอะไรกันบ้าง
เขาด่าข้าว
ทำกับข้าว ว้าว เด็กๆทำกับข้าวด้วย เก่งจังเลยค่ะ มีใครทำอะไรอีกบ้างคะ
ถูพื้น
ถูพื้น เก่งมากค่ะ ต้นกล้า
เก็บของเล่น
อ้าว ต้นกล้าอาบน้ำด้วย โอเค ครูดีใจมากเลยที่เด็กๆเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกการทำงานบ้านกันได้แก่การซักผ้า เดี๋ยวครูจะสาธิตให้เด็กๆดูก่อนนะ แต่เอ๊ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลย กะละมัง อืม อย่างที่สอง น้ำ อย่างที่สาม น้ำยาซักผ้า อย่างที่สี่ ผ้าเช็ดมือ สุดท้าย แปรงซักผ้า เดี๋ยวครูจะสาธิตการซักผ้าก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก ใส่น้ำลงไปในกะละมัง ครึ่งกะละมังนี่ชู ชูโอเค ประมาณนี้หลังจากนั้น นำน้ำยาน้ำยาซักผ้า นี่อึ๊บ
ก็ใส่
นี่เก่งมากแล้วก็ หนึ่งฝาอ่านี่ฟิว ใส่หนึ่งฝา นี่เสร็จแล้วก็ปิดไว้กันหก หลังจากนั้นเราก็นำผ้าเช็ดมือ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ใช้มือของเราเนี่ย ขยี้เบาๆปิ้วปิ้วจุบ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 ขยี้เบาๆจุบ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 หรือใช้แปรงถูก็ได้นะ จุบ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 อย่างนี้ หลังจากนั้น นำผ้าที่เราถูเนี่ย บิดให้หมาดหมาดนำผ้าเช็ดมือ ล้างน้ำสะอาดสองรอบนี่ ดูนะ โอเคน้ำที่หนึ่ง นี่บิดด้วยนะ ปึ๊บ น้ำที่สอง โอเค เสร็จแล้วเราก็บิดผ้าให้หมาดๆนี่ บิดผ้าให้หมาดๆอย่างนี้นี่ เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนำไปตากผ้านี่โอเค โอเคเด็กๆทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะซักผ้ากันเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มหลักกลุ่มต้นแคมารับอุปกรณ์จากครูค่ะ ไปรับอุปกรณ์จากครูดาวเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำเป็นกลุ่มนะคะ ถัดไปกลุ่มห่อไตรไอริน ห่อไตรสปาย โอเคไปรับอุปกรณ์เลยค่ะโอเค กลุ่มไหโยกจุ๊บแจงไปรับอุปกรณ์ได้เลยค่ะ กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มจากสารกับกลุ่มลาเวียงมารับอุปกรณ์จากครูได้เลยค่ะ โอเค ทางอื่นนะคะโอเค เด็กๆเดี๋ยวเรามาซักผ้ากันนะคะตามที่ครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะมามาตักน้ำใส่กะละมัง โอเค เก่งมากว้าว อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะตักเลยค่ะ โอเคเก่งมากเลยค่ะ อุ้ย นี่ ใช่ไหมนี่ ใช่ไหมคะนี่ เก็บของกันให้ถูกที่เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซนมาช่วยกันเก็บทุกคนมาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดีช่วยกันช่วยกันคนดีเมื่อกี้เราทำอะไรกันนะเมื่อกี้ซักผ้าเก่งมากสนุกไหมคะ สนุก อ๋อ อ่ะอุปกรณ์ในการซักผ้ามีอะไรบ้างเอ่ยมีกะละมังเก่งมากค่ะมีผ้าแล้วมีอะไรอีกนะ มีน้ำยาซักผ้า แล้วมีอะไรอีกแปรงถูใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีน้ำใช่ไหมคะโอเค
น้ำเอาไว้ค่ะ
อืมแล้วขั้นตอนในการซักผ้าขั้นตอนแรกเราทำอะไรนะเมื่อกี้ใส่น้ำใช่ไหมคะใส่น้ำ
ตัดจามด้วย
อืมใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำยาหนึ่งฝาจากนั้นใส่ผ้าลงไปแล้วก็ขยี้ใช่ไหมคะใช้มือขยี้อ่าจากนั้น ล้างน้ำสะอาดสอง รอบหลังจากนั้นก็บิดผ้าใช่ไหมคะบิดผ้าจุ๊บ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  แล้วขั้นตอนสุดท้ายทำไงเอ่ยตากผ้านั่นเองค่ะโอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ อ่ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆไปห้องน้ำล้างมือแล้วก็ดื่มน้ำกันค่ะกลุ่มลากลุ่มต้นแคไปเข้าแถวที่รูปตัวทีเลยค่ะ สปายโอเคค่ะ กลุ่มไหโยกจุ๊บแจงไปเข้าแถวค่ะ กลุ่มจากสาร ไอ เอฟ ไปเข้าแถวค่ะ กลุ่มลาเวียงต้นกล้าไปเข้าแถวเลยอ่ะโอเค